แล้วแม็กมันใช้ยากป่ะแม็กอะ
ก็ผมไม่เคยใช้ครับพี่ใช้ครั้งแรกเหมือนกัน
โอเคนะ
ก็พอถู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 ได้อยู่ครับพี่พอแบบ
พอถูไถไถไถ
ใช่ครับใช่ใช่ กางเกงแสงอุตสาหไม่ได้ใส่เลยตั้งแต่ถ่ายรูปวันนั้นอะไม่ได้ใส่เลย
แล้วตกลงเมื่อคืนเรื่องเป็นไงเรื่องราวเป็นไง
อะไรครับพี่
เรื่องราวเป็นไงเมื่อคืนอะ
อ๋อผมไป เข้าป่ามาแล้วก็ ผมก็หนีออกมาคนเดียว
อือฮึ เข้าป่าแล้วหนีมาคนเดียว
เพื่อนที่เหลืออยู่ในป่าหมดเลย
อือฮึ ครับ
ใช่ครับพี่
ใช่แม้แต่ที่มันหมายถึงเรื่องตอนที่ออกเกมไงที่5 4 3 2 1เราที่หายหมดอะเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยไง
อ๋อเซิร์ฟมารีครับพี่เซิร์ฟมารีครับเซิร์ฟมารีเซิร์ฟมารี
อ่าเซิร์ฟมารีอะเข้าใจแต่ว่า หลังจากนั้นอะคือพี่ก็ไม่ได้ข้อมูล ที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเติมอะไรเลยไง พี่แบงค์อะพี่แบงค์อะพี่แบบ ไม่มีอะไรไม่มีใครอะไรอัปเดตอะไรกับพี่เลย ก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เอ้ยชิโร่เป็นไงบ้างน้องกันบ้าน
มีคนเข้ามา ไอเนี่ยครับ รับงานเต็มเลยครับพี่
อ๋อโอเค
ในบ้านเรามีคนตีกันพี่ มีคนแทงกันพี่
<laughs> อะไรของเขาอะ โอ้ยอย่าตีกันเลยครับคนไทยด้วยกันจะตีกันทำไมเอ่ย
ไม่ได้ตีครับพี่เพื่อนกันครับพี่ไม่มีรถครับ
อ๋อ
แล้วถ้าเราไม่ได้ชอบแบบแกล่ะไม่ได้หมายถึงสไตล์การแต่งตัวนะ
แล้วถ้าเราไม่ได้ชอบแบบแกล่ะไม่ได้หมายถึงสไตล์การแต่งตัวไม่ได้ชอบแบบแก ไม่ได้หมายถึง ไม่ได้หมายถึงฮะ แล้วถ้าเราไม่ได้ชอบแบบแกแต่เราไม่ได้หมายถึง ฮะ แล้วถ้าเราไม่ได้ชอบแบบแกแต่ไม่ได้หมายถึงการแต่งตัว ขออีกทีครับ คืออะไรเอ่ย โอเคไม่ชอบกันละ อยู่แล้ว คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไปอ่ะ งี้แหละคนเราอ่ะมันอย่างนี้อยู่แล้ว